หลายๆคนก็ชื่นชอบกับแบบหุ่นของเรา
ครับก็จริงๆก็พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายใช่ไหม
เออ เออ
ก็จริงๆก็อายุมากขึ้นมันก็เหนื่อยมากขึ้น
เออ
เหมือนกับมันเด็กๆเราเล่นแล้วก็โอ้โหมีกำลังบาดเจ็บตรงไหนตื่นมาก็หายเจ็บตรงไหนก็หายเร็วอะไรเงี้ยพออายุมากขึ้นมันก็เหมือนมันจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจมากขึ้นแต่เราก็
อืม
พยายามทำจนเป็นวินัยจนรู้สึกว่า ชอบมันจนรู้สึกเหมือนวันไหนที่ไม่ได้ไปเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดตะกิดตะโขกนิดหน่อย
เออ
คือผมว่าถ้าใครออกกำลังกายใหม่ๆอะไรเงี้ยครับจะฝืนแค่ช่วงแรกเองทำให้เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรเราจะรู้สึกว่าวันหลังพอไม่ได้ไปเนี่ยจะรู้สึก ขาดอะไรไปอย่างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกโชคดีที่ว่าผมไม่ได้โอ้เซ็งไปออกกำลังกายผมสนุกกับมันพอเราทำอะไรแล้วมันสนุกมันก็
เออ
เพลิดเพลินไป
เออหลายๆคนเขาก็บอกว่าชื่นชมเนอะกับเราที่แบบว่าอายุอาจจะ
ครับ
มากขึ้นนิดนึงแต่ว่าโอ้โหยังแบบเฟซปังกันอยู่เลย
ครับ ก็ตามวัยอยู่แล้วเรื่องอย่างที่บอกกันนะครับบาดเจ็บอะไรดีก็หายช้านะครับเล่นอะไรแป๊บเดียวก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังดีที่เราชอบ
เออ เออ เออ
คือถ้าเราทำอะไรที่เราชอบเนี่ยมันก็จะออกมาได้ดีใช่ไหมแล้วก็จะรู้สึกว่า
อ่า
ไม่เหนื่อยไม่เบื่อที่จะไปเพราะอย่างที่บอกใครออกกำลังกายอย่างโรคประจำตัวอย่างจริงเมื่อก่อนโตดไม่เคยเจออะไรเลยเดี๋ยวนี้ออกไขมันน้ำตาลก็ต้องระวังมากขึ้น
เออ
ควบคู่กับออกกำลังกายอันนี้เรื่องจริงซีเรียสเพราะว่าถ้าเราอายุมากขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
เออ อืมอืมอืม
แล้วทำให้เป็นกิจวัตรเราจะได้ไม่เหนื่อยไม่ท้อกับมันครับ
อืมหลายๆคนเขาว่าให้เราเป็นไอดอลเนอะในการแบบดูแลรักษาหุ่นของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อย่างที่บอกแหละมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอบางคนผมเห็นนะแบบเพื่อนบางคนเนี่ย
ใช่ไหม อืม
คึกมากเลยโอ้อยากหุ่นดีอยากสุขภาพดีไปออกวันนี้แหละ3 ชั่วโมงกลับบ้านนอนตาย
เออ
มาทีเดือนหนึ่งเนี้ยไม่จำเป็น <laughs> ผมว่าเน้นสม่ำเสมอวันหนึ่งไม่ต้องเยอะก็ได้ครับชั่วโมงหนึ่ง4-5
อ่า
นาทีก็ได้แต่เน้นสม่ำเสมอมาบ่อยๆมาทุกวันอะไรเงี้ยผมว่ามันจะดีกว่า
อืมอืม มีคนมาถามเคล็ดลับบ้างไหมคะว่าแบบทำยังไงให้แบบหุ่นดีคงสภาพแบบนี้ตลอดไป
ก็ เคล็ดลับก็อย่างที่บอกเคล็ดลับคือความสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
อย่างผมดูเนี่ยอินมากเลย
อืม
Physical 100ของเกาหลีที่โหแบบเห็นอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าแตกแขนงไปฟิตเนสบางทีก็ไม่พอแล้วเห็นคนชนะเขาได้เล่น
เออ
CrossFit อะไรเงี้ย
เออ
มันก็เป็นอะไรที่เอ้ยไม่เคยลองไปลองดีกว่าหรือแบบลองอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยลองก็จะได้แก้เบื่อได้ด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราถึงขั้นนั้นไหมพี่ป้องกับการแบบโอ้โหอยากจะเพาะกงเพาะกายให้มันใหญ่
โอ้โห คงไม่ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเพาะกายก็อีกสูตรหนึ่งแต่ว่าอย่างเล่น
เออ
CrossFit น่าสนใจได้มีกิจกรรมหลายๆอย่างอย่างพวกแบบพายลงพายเรือคือเดี๋ยวนี้เน้นแบบ สุขภาพด้วยไม่ใช่เน้นสวยงามเท่านั้นอะไรเงี้ยครับเน้นใช้ได้จริงอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ เอออ่ะกลับไป
อย่างมวยไทยนี่ก็ดี
ค่ะ
ก็แบบก็ burn ดี
เออ
กลับไปที่รูปเมื่อกี้ก่อนลงมีเช็คไหมคะ
รูปไหนรูป
รูปที่อยู่ขอบสระ
จะเหลือเหรอก็เช็คทงทิทัศน์ยับแหละ
ก็
แต่ว่าก็ปกติทุกคนเราก็ต้องดูหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออแต่มีคนโฟกัสนะคะเขาซูมไปในน้ำนะคะพี่ป้อง
เขาบอกว่าเหมือน เขาบอกว่าเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย
โอ้แรงเกิน
ใส่สิจะ ใส่ครับใส่
ค่ะ
แต่คืออย่างนี้ก็เป็นบางทีก็รูปเก่าบ้างอะไรบ้างแล้วก็บางทีก็ไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเงี้ยครับก็วนๆมาลงบ้างอะไรอย่างงี้นะก็
เออ
พยายามดูให้มันไม่น่าเกลียดก็แก่แล้วคงไม่เคยอยากดูเยอะแต่ว่าก็เน้นสุขภาพแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับเน้นสุขภาพแล้วก็เราทำเวย์โปรตีนด้วยก็เลย
อยากดูก็ยังลงได้อยู่ ไอ้
มันก็เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออพอคนเขาซูมบ่อยๆเราต้องพะวงไหมคะ
ก็ไม่ค่อยนะครับก็
การลงรูป
ก็ลงไปเถอะก็ไม่ให้มันน่าเกลียดอะไรอย่างงี้ให้กับเข้าสถานการณ์ก็ได้ครับ
เออ แต่ยืนยันว่าใส่ครบหมดเนาะพี่ว่า
ใช่สิบ้าเลยรูปที่ไม่ใส่ก็คงไม่เอาลงหรอกใส่
พี่ไม่ใส่เอาไม่ลงมีหรอคะ
หมด ใครจะไปเอาลงเหรอ
เออว้ายตายแล้ว
แต่ เรามีแอบดูแอบเช็คมาว่ามันก็เหมือนไม่ได้ใส่จริงๆนะอะไร
คือบางทีเราลงก็คิดว่าโอเคแล้วแต่พอได้ฟังคอมเมนต์มาที่อ่านเงี้ยไปอ่ะอุ๊ย
เออ เออ
ดึดๆหน่อยดึดๆหน่อย
แต่ว่าพี่ป้องเห็นใช่ไหมที่คน
มีบ้างคอมเมนต์ที่แบบนู่นนั่นทีบางทีเราก็หลุดบ้างอะไรเงี้ยแค่อุ๊ยมันน่าเกลียดหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออ
เขากลัวให้มันจะดูไม่งามแค่นั้นแหละไม่ต้องแบบ หล่อเป๊ะเลยผมว่าตอนนี้เน้นยุคนี้เน้นแบบเน้น real เน้นจริง
อ่า
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ
อีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้บอกว่าทำเวไง
ฮะนี่ก็ อ๋อทำมานานแล้วครับ
ไหนยังไงคะขายนิดหนึ่งสิคะ
เปิดร้านสิร้านฉันดีกว่า
เอ้ยเปิดร้านได้ไหมขายเลยค่ะเปิดแผงเลยปึ้งมา
<laughs> เอาร้านกูสิ อ๋อก็ตอนนี้ก็ทำกับเพื่อนนะครับชื่อร้านไฉไลบาร์อยู่ตรงตึกยูนิลิเวอร์เลยเอาตรงก็เป็นร้านเหล้าแหละ
เออ
<laughs> ก็เป็นร้านบันเทิงแล้วกัน
คือตอบสนองตัวเองหรือยังไง
ก็
แบบว่าชอบไงชอบแบบตอบสนองตัวเอง
<laughs> ดูไม่ดีเลยอ่ะ เวลาเราก็ไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเราก็เสียตังค์มาเยอะแล้วลองทำธุรกิจบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เจ้าของคนเดียวหุ้นกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พยายามเอาร้านที่แบบ เราชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับร้านเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มี feedback ที่ดีอะไรเงี้ยครับก็เวลาคนมาเราก็ฟังคอมเมนต์หมดแอร์ร้อนไปนู่นนั่นนี่เราก็พยายามมันก็เป็นธุรกิจที่มันก็มีรายละเอียดจุกจิกซึ่งเราก็ยังสนุกดีครับ
กี่ปีแล้วคะ
อุ้ยเพิ่งเปิดเมื่อคริสต์มาสปีที่แล้วตอนนี้เดือนอะไรแล้วอะ
ตอนนี้มิถุนากำลังจะมิถุนา
ประมาณ6 เดือนครับ
อ่า
ก็นั่นแหละมากันเยอะ
มีลูกค้าประจำแบบเป็นเพื่อนๆในวงการเลย
ก็มีครับอย่างพวกแก๊งกองถ่ายแก๊งเพื่อนฝูงแล้วก็ก็ไปกินกันเพราะมันจะจองโต๊ะผ่านเราก็ง่ายอะไรเงี้ยแล้วอย่างผมไปก็จะเจอผมบ้างเรื่อยๆก็เข้าไปบ้างเข้าไปนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็สนุกดีสนุกดีครับเหมือนได้เจอผู้คนด้วย
อยากเจอพี่ป้องไปวันไหนคะ
ก็ไม่ได้มีโปรแกรมที่แน่นอนนะแต่ว่าที่มีคอนเสิร์ตหรือมีงานอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็เข้าไปถ่ายแบบโปรโมทอะ
เออ
TikTok บ้างอะไรบ้างก็จะเข้าไปอยู่เป็นเนืองๆของภาษาแก่มากเข้าไปอยู่เป็นประจำอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คือธุรกิจไปได้สวย
ก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตุ้มตามขนาดนั้นค่อยเป็นค่อยไปครับ
จริงๆอยากทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ก็อยากทำนะเพราะว่าอย่างตอนนี้เราก็อายุเยอะขึ้นใช่ไหมอย่างการแสดงเนี่ยบทมันก็ เขาเรียกอะไรไม่ได้เล่นได้ทุกบทละเมื่อก่อนโรแมนติก ล้มกิ้งนิ่งซูมมันก็ได้แล้วตอนนี้มันอาจจะแบบอาจต้องดูก่อนว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลือกมากขึ้นแล้วก็จะเบนไปทำธุรกิจมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลือกบทที่โอเคอาจจะเหมาะกับเราหรือแบบเราอยากเล่นจริงๆมากขึ้นไม่ได้รับแบบเมื่อก่อนกระจุยกระจายเล่น ตลอดเวลาเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกดูหน่อยครับ แต่ก็รับอยู่นะครับไม่ใช่ว่าหายหมดเลยครับ
ถ้าไม่ใช่บทพระเอกอย่างเรา
ก็ต้องดูก็ดูได้หมดจริงๆนักแสดงเนี่ยเราก็เล่นได้หมดถ้าบทอย่างหนังเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อย่างแบบ บทดีๆอย่างเราดูคอนเทนต์เนี่ยที่จริงผมก็อยากเล่นบทคอนเทนต์ที่เรื่องหลักไม่ใช่เรื่องความรักบ้างอะไรเงี้ยเพราะอยากดูซีรีส์ต่างประเทศอะไรเงี้ยบางทีเป็นเรื่องอาชีพเรื่อง หมอเรื่องฆาตกรรมอะไรเงี้ยผมว่ามันพอคอนเทนต์มันหลากหลายขึ้นเนี่ยมันก็มีบทที่น่าสนใจมากขึ้นเลย
แต่พอเป็นละครที่พ่อคนจะคาดหวังว่ามันจะต้อง
มีเจ้าชู้อะไรเงี้ยเหรอ
ถอดเสื้อ
เออผัวเมีย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่บอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนผมว่าอาจจะมีแต่เรื่องนั้นละครไทยก็มีแต่เรื่องรักอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็เปิดกว้างมากขึ้นครับก็มีเรื่องอื่นมากขึ้นผมว่ามันก็ดีครับทำให้โอกาสนักแสดงก็มากขึ้นด้วยในการที่เล่นบทที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า ครับ